สรุปตอนนี้ได้คำตอบแล้วจะมาที่กรุงเทพที่บางขวางนะคะ แต่ไล่เลียงบรรยากาศดูก่อนเมื่อวานบินลง เอ็ม เจ็ด เนี่ยแหละค่ะ มาถึงนครศรีธรรมราชแล้ว ช่วงประมาณเกือบหกโมงเย็นนะคะ ทางการอินโดควบคุมตัวชวริตทองด้วงหรือว่าแป้งนาโหนดเนี่ยแหละค่ะ คุมตัวมาแล้วก็ขึ้นเครื่องแน่ว้า landing landing ใช้เวลาประมาณไม่นานละค่ะ ไม่ถึงชั่วโมงนะคะหกโมงเกือบครึ่งค่ะ landing แล้วนะคะ ผ่านตม.ก่อน หลังจาก landing นะคะ ที่ประตูสองอาคารผู้โดยสารขาออกค่ะ มาแล้วพร้อมการควบคุมอย่างแน่นหนาค่ะ แล้วแป้งนาโหนดใส่เสื้อกันกระสุนด้วยนะ ใส่หมวกคลุมหน้าไว้ ท่ามกลางประชาชนบางส่วนที่รอขึ้นเครื่องก็งงๆ เอ้าอะไรเกิดอะไรขึ้น
อืม
อ่าจับกลุ่มเมาส์กันใครอะใครอะบางคนตามข่าวก็รู้แป้งไงแป้งไง
โอ้แล้วบางคนเขาก็นึกว่าแบบเป็นคนดังที่ไหนเพราะว่าโอ้โหมีกองเชียร์มารอต้อนรับที่สนามบินเยอะเลยนะ
เออโนแฟนดอมใช่ไหมเออ
เออ
เอฟ ซี ใครอะไรยังไงคนดังหรือเปล่าดังจริงค่ะ ดังข้ามชาติเลยนะคะแป้งนาโหนด ก่อนที่ตำรวจอีกชุดเท่าที่เห็นหน้าจอนะคะรับต่อค่ะเพื่อเดินทางไปที่สภ.เมืองนครศรีธรรมราชระยะทางจากสนามบินยี่สิบกิโลค่ะแต่ใช้เวลาเดินทางครึ่งชั่วโมงนะ ตัดภาพไปดูช่วงค่ำหน่อยค่ะ
กระบวนการของตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็ดำเนินคดีในความผิดเรื่อง
นี่พลตำรวจโทสุรพงษ์ถนอมจิตผู้บัญชาการภูธรแปดค่ะแถลงข่าวการจับแป้งคุมตัวถึงไทยเดี๋ยวจะมีตำรวจสามโรงพักที่พัทลุงแจ้งข้อหาเพิ่มเติมนะคะ
ไม่เดิน
มีที่ไหนบ้างมาที่แรกค่ะมีสภ.ตะโหมดแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่และต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานหลังจากไปยิงปะทะกับเจ้าหน้าที่ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดเมื่อวันที่แปดพฤษภาคมปีที่แล้ว
กุมในข้อหาหลบหนีไประหว่างการควบคุมตาม
สองก็คือสภ.กงหราค่ะแจ้งข้อหามีปืนไว้ครอบครองไม่ได้รับอนุญาตหลังจากปะทะกันเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปเคลียร์พื้นที่แล้วยึดปืนสงครามได้สองกระบอกอะค่ะรวมถึงปืนสั้นอีกสองกระบอกในจุดพักที่ปะทะกันตามที่เราเคยนำเสนอปีที่แล้วสภ.ที่สามคือป่าบอนนะคะข้อหาก็คือพกพาปืนหลังตำรวจเข้าจับกุมห้าคนได้ที่ช่วยแป้งนาโหนดหลบหนีออกจากพื้นที่โดยยึดปืน เอช เค สี่สิบเจ็ด ได้หนึ่งกระบอก พร้อมกับกระสุนหลายร้อยนัดค่ะจากการตรวจสอบลายนิ้วมือพบว่าเป็นของแป้งนาโหนดนะคะแจ้งข้อหาละทั้งสามโรงพักนะคะมารวมตัวกันที่นครศรีธรรมราช หลังจากนั้นผู้บัญชาการภาคแปดเองบอกว่าเดี๋ยวจะพาไปฝากขังที่นครศรีธรรมราชก่อนเพื่อให้มันเสร็จสิ้นขั้นตอนหลังจากที่ทางอธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้พิจารณาหลังจากนั้นว่าจะส่งตัวไปที่เรือนจำแห่งไหน ซึ่งผู้บัญชาการภาคแปดเองยืนยันข้อสงสัยของสื่อมวลชนนะคะเรื่องที่จับแป้งได้ตัวจริงหรือเปล่าก็ยืนยันนะคะบอกว่าจับได้จริงสาเหตุที่มาถึงไทย ก็คือต้องปิดหน้าแบบนี้แต่ว่าตอนที่อยู่อินโดเปิดหน้านะคะเพราะฉะนั้นรับประกันตัวจริงแน่นอน
เออแล้วเมื่อวานเนี้ยแป้งก็ตะโกนขึ้นมาบอกว่า แหวนเพชรเขาหาย
เอาเหรอ
เออแล้วก็บอกว่าตำรวจอินโดเอาไปคือตรงนี้ต้องเช็คนะคือเราก็ยังไม่สามารถที่จะไปใส่ความได้นะฮะ
เช็ค อืม
คือก็บอกว่าแหวนเพชรเนี่ยหายระหว่างที่ถูกนำตัวกลับมาประเทศไทยเนี่ย
อืมนะ หายังไงก่อนนะคะต้องต้องตรวจสอบอย่างที่คุณปิ๊กบอกไปเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามยืนยันว่าแป้งตัวจริงไม่มีตัวปลอมนะคะไม่ได้จับคนหน้าเหมือนแน่นอนฟังดูค่ะ
พนักงานสอบสวนจากตำรวจภูธรจังหวัดพัทลุงดำเนินการสอบสวนเสร็จแล้ว ก็จะนำตัว นายชวลิตทองด้วงนะครับ ไปยื่นคำร้องนะครับขออำนาจศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชในการฝากขังครับ เมื่อศาลได้พิจารณาคำร้องและสั่งคำร้องแล้วก็จะเป็นเรื่องของ กรมราชทัณฑ์นะครับณที่ จังหวัดนครศรีธรรมราชก็คงจะเป็นเจ้าหน้าที่จากเรือนจำ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาดำเนินการต่อ
นี่คือช่วงค่ำเมื่อวานแต่ว่าได้คำตอบเพิ่มเติมจากพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรมแล้วนะคะว่าจะนำแป้งคุมตัวที่ไหนก็คือมากรุงเทพแน่นอนแต่จะเป็นคลองเปรงหรือว่าบางขวางลองฟังดูค่ะ
ความกังวลว่าอ่าผู้ต้องขังอาจจะทำร้ายตัวเองหรือว่าฆ่าตัวตายอะไรอย่างเนี้ยท่านท่าน
เขาเขาจะอยู่ในสายตาในสายตาของผู้คุมแล้วเราก็มีระบบ กล้องที่สามารถจะ ตรวจสอบได้นะฮะเราคงไม่ให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นนะครับครับคือ ของกระทรวงยุติธรรมเนี่ย ก็เราก็ กังวลว่าเหตุการณ์ครั้งนี้จะไม่ควรจะเกิดขึ้นอีก ก็อาจจะมีการสอบสวนซึ่งบางส่วนต้องได้ข้อมูลจากเขาด้วยนะครับ
หมายหมายถึงเรื่องที่เขาแหกแหกคุกไปใช่ไหม
ทั้งเรื่องที่เขา ออกหนี หนีที่ควบคุมนะ ซึ่งก็ต้องดูว่ามีข้าราชการเราน่าจะดำเนินคดีไปบ้างแล้วหรือมีการลงโทษบ้างแล้วก็จะดูว่ามีใครบกพร่องมีใครอยู่เบื้องหลังไหมเพราะมันเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจ
ค่อนข้างแน่ชัดแล้วนะคะหลังจากที่ท่านทวีได้ชี้แจงออกมาหรือว่าสัมภาษณ์ออกมานะคะเดี๋ยวจะมี เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางขอกำลังชุดหนุมานกองปราบ พร้อมกับอาวุธครบมือสี่นายนะคะคุมตัวไปที่บางขวางค่ะ จะเป็นชุดที่ประกบแป้งนาโหนดเลยนะคะโดยจะประกบบนสนามบิน ขึ้นเครื่องก็ประกบไว้นะคะเพื่อเดินทางเข้าที่ดอนเมืองวันนี้ เดี๋ยวจะมีขบวนของกองปราบนี่แหละค่ะขนย้ายนักโทษเข้าไปนำตัวแป้งที่ดอนเมือง นำไปสู่บางขวางแต่ยังไม่ได้บอกเวลา landing นะคะว่าจะลงเครื่องกันกี่โมงค่ะ